สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมิวจะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องไส้กรอกอีสานนะคะกับไส้อั่วเนาะหมิวซื้อมานะคะ ก็คือโลละ25 ยูโรนะคะคนไทยนะคะขายในฟินแลนด์เนาะหมิวอยากเอามาทำคลิปนะคะเพราะว่าหมิว ทำไม่เป็น ไม่มีที่ยัดนะคะมาจ้ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ค่าส่งประมาณ6 ยูโร 6 ยูโร 90แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่คือกลิ่นแรงมากเลยนะตอนที่ไปเอานะคะ <laughs> คนเอามาให้ไอ้คนพนักงานเขาทำหน้าแบบแหยงๆไงไม่รู้เพราะว่ากลิ่นมันออกเนาะ นี่นะจ๊ะ ก็จะเอาเข้าช่องแช่แข็งด้วยนะคะเพราะว่า กินไม่หมด ทั้งหมดนี้ประมาณ56.9 ยูโรนะคะก็คือรวมอันนี้ประมาณ1โลนะคะเนี่ยนี่มันก็จะเอาเข้า เตาอบนะคะเดี๋ยวเราจะมากินกันเนาะนี่นะคะ ไส้กรอก สวัสดีค่ะมาค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้พามากินไส้กรอกอีสานนะจ๊ะหมิวก็สั่งซื้อมาจาก ในฟินแลนด์นะพี่ๆคนไทยเนาะเขาทำขายนะคะนี่อันนี้ก็คือย่างตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะหมิวไปรับมาเมื่อวานเนาะก็คือโลละ25 ยูโรนะคะ ก็สั่งไส้อั่วมากับ ไส้กรอกอีสานนะคะ นี่นะก็แอบกินไปแล้วนะคะเมื่อวานเนาะกินหมดไปหลายลูกเหมือนกันนะคะ <laughs> นี่ ก็ไม่มีผักนะคะเพื่อนๆหมิวก็ไม่มีน้ำจิ้มด้วยนะคะก็เลย นี่เลยนะคะน้ำจิ้มลูกชิ้นอะ ซื้อมาจากร้านไทยนั่นแหละ เอามากินคู่กันดีกว่า เหมือนจะอร่อยดี มานะคะ มากินด้วยกัน ไส้กรอกวันนี้ ราดลงไปเลยดีกว่ามันเหนียวมากเลยนะน้ำจิ้มเนี่ย ไว้กินน้ำจิ้มลูกชิ้นอะ น่าจะกินไม่หมดมันเยอะเกินเนาะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วหรอก มาจ้ะ นี่โอ้โห เยิ้มๆคำแรกนะคะอบไปตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ก็เมื่อวานมันดึกแล้วไงก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะก็เลยมาทำวันนี้ อร่อยดีนะคะ โมเดอร์มาเด้อแมวบางโอเนย โอ้โหใส่กรอก ตอนที่หมิวไปเอานะ ในไปรษณีย์กลิ่นออกมาก ฝรั่งทำหน้างงนะ ตอนอบเสร็จ กลิ่นแรงมากมิกะโหเธอเหม็นไส้กรอกมาก ไส้กรอกอีสานนะ ไม่มีผัก เมื่อวานมีแต่เรื่องเลยนะคะ ลืมกุญแจบ้านนะคะมิกะ ไว้ในบ้านอีก เสียเงินนะคะ ให้เขามางัดบ้านเมื่อวาน หลายร้อยยูโร 3-4 ทุ่มแล้วนะคะ ไปออกกำลังกายเนาะ ไปส่งของด้วย ลืมกุญแจ อร่อยนะคะ แต่ไส้อั่วมันยังไม่ได้กินนะ กินอันนี้หมดก่อน ลืมกุญแจบ้านเมื่อวาน โทรไปหาบริษัทมันดึกแล้วอ่ะ ก็ไม่มีใครรับนะ ก็เลยไปมืดหรือไป หา ร้านที่ปั๊มกุญแจอ่ะ แกก็เลยโทรหาเพื่อนแกแต่คนนี้แกเป็นเหมือนเกษียณอายุแล้วนะคะเขาก็เลยมาช่วยเนาะ เมื่อคืนมิกะอากาศหนักนะคะ ยังไม่ได้นอนเลยนะ นั่งดื่มเบียร์ หนูได้ยินเสียงเปิดกลักกลักหลายขวดอยู่นะ ก็เลยตื่นมาตอนตี 5หนูว่าเธอ มันยากที่จะทำใจได้นะ มันก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจเนาะ ขิง บางคนคิดว่านมผึ้งนะเป็น ยานอนหลับมันไม่ใช่ยานอนหลับค่ะมันเป็นเหมือนอาหารเสริมตัวหนึ่งนะคะช่วยไปซ่อมแซม กระดูกอะไรเงี้ย ช่วยให้นอนหลับสบายขึ้นมันไม่ใช่ยานอนหลับกินไปเม็ดเดียวเลยจะเห็นผลแบบ หลับเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ ต้องกินอย่างน้อย3 เดือนอะ เข้ากันมากเลยนะกับน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้ม ลูกชิ้นอะ ตอนนี้ที่ฟินแลนด์นะคะนมผึ้งนะคะ เหลือประมาณ6 กระปุก ใครสนใจเด้อ ที่ไทยพร้อมส่งตลอดนะคะ แซ่บมาก นานๆกิน กินเสร็จอย่าลืมไปออกกำลังกายนะคะ มันเหนื่อยตรงที่แบบ เรากินเยอะใช่ปะ ไอตอนที่ไปออกกำลังกายตอนที่เอาออกอะ่ะ มันเหนื่อย หนูอิ่มแล้วนะคะ โอ้โห หมดไป6 ลูก <laughs> เมื่อวานหมดไปหลายลูกเหมือนกันนะ
Mikä kastike?
ประมาณน้ำจิ้มลูกชิ้น
Mm.
มีกลับมาดู
Mistä ostaa?
มีก
Mistä saa tämä kastike?
ไทยเดลิ
Ah.
กินไหม
Kiitos ei.
ไปนอนไป
Miika maitsop. Saikroppiu.
อันนี้ไม่เปรี้ยว นิดหน่อย
Smell priu.
<laughs> ไอตอนที่มีอบนะคะมันกลิ่นเหมือนเปรี้ยวๆเนาะ กลิ่นไส้กรอกอะ่ะ กินยั่วไหมอะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะคำสุดท้ายแล้ว อันนี้น่าจะเป็นข้าวเช้าข้าวเที่ยง ข้าวเย็นมันก็จะกินอะไรที่แบบเบาๆนะ เราไม่ได้กินหนักแบบโห เช้าเที่ยงเย็น วันนี้จะไปส่งของนัดรับด้วยนะคะปานิดเนาะในตุรกูนะคะ แกสั่งอีกหนึ่งนะ รอบที่แล้วก็ไปส่ง สนใจนมผึ้งนะคะ นี่ ทักแชทหนูเลยนะคะ add ไลน์เนาะหรือว่า add เฟซบุ๊กก็ได้นะคะ มี 365 เม็ดนะคะเพื่อนๆเม็ดเขาจะเป็นแบบนี้มันๆวาวๆนะคะ ก็เวลากินนะคะ ก็กลืนไปเลยไม่ต้องกัดนะคะ เห็นไหม มันก็จะออกมันๆ ข้างในอะ ที่ฟินแลนด์ 65 ยูโรนะคะ นัดรับแถวๆตุรกีอะไรเงี้ยก็ 60 ยูโรนะคะ ส่วนประเทศอื่นอะไรเงี้ยก็เพิ่มค่าส่ง 12 ยูโรนะคะ สวีเดนพวก เบลเยียมพวกอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้านอร์เวย์อะไรเงี้ยคือค่าส่งแพงมากหนูก็งงเหมือนกันนะ ประมาณ 45 ยูโร ที่ไทยส่งฟรี 1,450 บาท แล้วก็กระปุกเล็ก 790 บาทนะ ส่งฟรีนะจ๊ะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนนมผึ้งหมิวนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ช่องหมิวด้วยนะคะ เตาไฮเดอร์แมวบางปะโอนเคยเคเนียทำไม คลิปวิดีโอทำไม เตาให้จ้า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ